ทุกคนครับเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราติดฟิล์มหน้ารถตรงนี้นะเราจะติด easy pass ตรงไหนดีนะครับผมในเมื่อเราได้เจ้า easy pass ตัวนี้มาแล้วนะครับผมทุกคนนะก็มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้แหละนะแล้วมันก็จะมีให้ที่แบบว่า ปิดกระจกนะให้แปะกระจกตรงหน้าแต่ว่าเราก็กลัวฟิล์มมันแบบว่าเสียหรือว่าอะไรอย่างเนี้ยนะสำหรับเจ้า Honda Hrv eHev นะผมก็มี นวัตกรรมอีกอันนึงละกันนะครับผมว่าใช้มาแล้วแล้วมันโอเคนะครับผมนะว่าจะติดตรงไอ้เจ้าอุปกรณ์จับ easy pass นี้ตรงไหนดีนะครับผมนะก็ลองมาดูกันละกันนะ ทั้งหมดนี้ผมลอง test ผ่านกับระบบ easy pass แล้วนะครับผมเข้าทางด่วนนะได้ทุกๆอันเลยนะครับผมนะประเด็นแรกเลยทุกคนผม อยากจะบอกว่าผมซื้อเจ้า e แม่เหล็กติดมือถือครับทุกคน คือ หลายๆคนได้อุปกรณ์ easy pass อันนี้มานะครับผมนะทุกคนเขาก็จะแบบว่าให้ติดตรงกระจกเนาะ แปะติดตรงกระจกอย่างอย่างนี้นะครับทุกคน โดยหันไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยไปยิงกับ ยิงกับเจ้าไออุปกรณ์ยิงที่ทางเข้าทางด่วนนะครับผมนะแต่ว่า ผมอะรู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยถ้าแบบติดตรงรอยหรือติดตรงนี้หรือติดตรง นี้ก็ตามอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ฟิล์มมันไอพวกกาวอะไรเงี้ยมันจะจะเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนผมเลยซื้ออุปกรณ์นี่ครับผมไอเนี่ย แม่เหล็กติดมือถือเว้ย เนี่ยเนี่ยไอ้เนี้ยแม่เหล็กติดมือถือครับทุกคน มา มาติดตรง เขาเรียกกระจกหลังนะกระจกมองหลังครับทุกคนเนี่ย ประมาณเนี้ยมาติดตรงกระจกมองหลังครับผมไม่ต้องติดตรงฟิล์มนะ ติดตรงกระจกมองหลังแทนครับผมแล้วก็ ไอ้เจ้าแม่เหล็กมือถือเนี่ยมันมันก็จะมี ด้านหน้าเนาะต้องบอกว่าไอ้นี่คือด้านหน้าทุกคนอันนี้คือด้านหน้าเพราะว่าเวลาในเนี้ยเราเอาตรงนี้ติดติดกระจกไปนะตอนเนี้ยคือด้านหลังผมก็เอาไอ้เจ้าตรงเนี้ยแม่เหล็กอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาติดตรงนี้ครับทุกคน นะครับ แล้วก็แปะไปเลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับผมมันก็จะดูดปกติเลยนะ เนี่ยมันก็จะดูดปกติเลยแล้วเอาออกง่ายด้วยจะบอกว่าเออผมผมผมชอบตรงนี้แบบว่า เอาออกได้ง่ายด้วยอย่างนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยติดอย่างเงี้ยเนาะ หรือติดเต็มๆเลยก็ได้เหมือนกันคือ ผมว่ามันโอเคอ่ะ <laughs> เออ เนี่ยนะครับนะ เอาออกง่ายดี ง่ายๆเลย เนาะ เวลาเฮ้ยสมมติว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ก็ดึงเอาออกมาแล้วก็เอามา แบบชูชูอย่างนี้ก็ได้หรือชูอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ยังไม่เคยมีปัญหาเลยหรือว่าบางท่านโกก็ติดเวลาติดก็ติดเหลื่อมๆก็ได้ครับผมทุกคน เนี่ย ติดให้มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน แล้วลองยิงมาแล้วยิงได้ยิงยิงเจอหมดนะครับผมสำหรับเจ้า Easy Pass ตัวนี้นะครับผมนะประมาณนี้ครับ ก็เป็นไกด์เป็นแนวทางให้กับทุกคนแล้วกันนะ ว่าเออจะติดบัตร Easy Pass ตัวไหนดีนะครับผมนะฟิล์มฟิล์มด้านหน้าผมใช้ของ e s t o m a ที่ซื้อจากศูนย์ Honda นะครับผมนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่แล้วนะครับผมนะเนี่ยครับยิง ยิงได้เลย ถ้าใครกลัวก็อาจจะแบบว่าติดเหลื่อมๆหน่อยหน่อยก็ได้ครับผมเนี่ยครับ ติดเหลื่อมๆให้มัน ออกเพราะเพราะว่าตรงนี้มันกล้องนะมันคือกล้องจับจับข้างหน้านะครับผม กล้องหน้าไม่ใช่กล้องหน้าสิกล้องกับจับความเร็ว Adaptive Cruise Control นะนะครับผมนะก็หรือจริงๆผมผมติดมั่วๆอะไรผมติดเต็มอะครับผมนะติดเต็มมันก็ยิงได้ปกติครับ นะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้ได้หมดเลยครับทุกคนนะก็ประมาณนี้สำหรับไอเดียอีกไอเดียหนึ่งของการติดบัตร Easy Pass บนรถยนต์ครับผมส่วนเนี่ย ถ้าเราไปจอดตากแดดใช่ไหมเราก็เอา ออกได้เลยเอาออกมาวางนู่นนี่นั่นอะไรได้หมดเลยนะครับทุกคนครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ